สวัสดีครับผมชื่ออิรฟาน หามะปสี่ทับสองวันนี้จะมาสรุปเรื่องสสารรอบตัวเรา สสารคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา มีขนาดรูปร่างสีกลิ่นแตกต่างกัน สารคือสิ่งที่มีที่มีสมบัติจำเพาะเจาะจง เช่นน้ำตาลทรายเกลือแอลกอฮอล์ สสารสามารถจำแนกได้เป็นสามสถานะคือของแข็งของเหลวและแก๊ส เช่นก้อนหินเป็นสสารที่อยู่ในสถานะของแข็งมีอนามีมีมีอนุภาคเรียงเรียงชิดติดกัน ของแข็งจึงมีรูปทั้งรูปร่างและปริมาตรคงตัวไม่เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ สอง น้ำเป็นสสารที่อยู่ในสภาสภานะสถานะของเหลว ซึ่งของเหลวมีช่องว่างระหว่างอนุอนุภาคอนุภาคทำให้อนุภาคของเหลวมีอิสระในเคลื่อนที่ดังนั้นของเหลวจึงมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามรูปร่างของภาชนะที่บรรจุแต่ยังคงมีปริมาตรเท่าเดิมเท่าเดิม สาม อากาศเป็นสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สซึ่งมีรูปร่างและปริมาตรเปลี่ยนแปลงไปตามรูปร่างและขนาดของภาชนะที่บรรจุเนื้อจากแก๊สมีช่องว่างระหว่างอนุภาคมากจึงอยู่ห่างกัน ดังนั้นอนุภาคของแก๊สจึงสามารถเคลื่อนที่ไปทั่วทั้งภาชนะที่บรรจุขอบคุณครับ